อันนี้อาจจะรกหน่อยนะ TikTok โดนยึดเลยต้องมานี่ใน YouTube เลย ที่เราจะมาบอกวันนี้นะคะ ก็คือเราจะแพ็คของ ไม่ใช่แพ็คของสิแพ็คให้ลูกนะคะ นี่คือถุงที่หนึ่งนะคะ เอ้ยไม่ใช่ นี่คือถุงที่สองและนี่คือถุงที่หนึ่ง อยากรู้ไหมว่าทำยังไง ตามไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็คือกระดาษแบบกระดาษหนังสือปกติหน้ากลางเนาะ แล้วก็จะมีกรรไกรแล้วก็เทปกาวแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ดินสอหนึ่งแท่งถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย <laughs> มาดูกันอีกแล้วนะคะ วิธีการใช้เนาะก็คือ เริ่มเลย กระดาษอันต้องรีบหน่อยเนาะมาห่อก่อนนะ เดี๋ยวเราจะห่อให้ดูนะแบบนี้เลย ติดพลาสติกให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ วิธีที่หนึ่งคือ ติดให้ตรงนี้รอบๆเลยเนาะตรงนี้ก็ต้องติดนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องติดนะ ไปดูวิธีที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีที่สองนะคะ คือเราต้องเอาสกุชชี่นุ่มๆลกหน่อยเนาะ <laughs> สกุชชี่นุ่มๆเพราะมันเป็นที่นอนสกุชชี่นุ่มๆนะคะ มาใส่ไว้ในนี้เลยเนาะเปิดฝาถุงไว้เรียบร้อยจ้า ทุกคนจะห่ออะไรก็ได้นะคะ ห่อกับพลาสติก เทปกาวอะไรก็ได้เลยเนาะแต่เราไม่ห่อจ้าเพื่อให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ติดพับมาแบบนี้แล้วก็ติดเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะให้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างต่อไปนะคะ เราก็ต้องอะไรนะเราก็ต้องติดเขียนหมายเลขนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนหมายเลขก่อนนะ จะใช้สงสีอะไรเลยนะ แต่เราไม่ใช้ มาดูกันตอนท้ายเสร็จกันนะคะ ถุงที่หนึ่งเป็นรูปกากบาทรูปบวกให้ทุกคนนะคะ กดบวกเพิ่มเพื่อนเรานะคะ ส่วนอย่างต่อไปนะคะอันที่สองรูปแชทให้กดเข้าไปนะคะอ๋อไม่ใช่แชทรูปแชร์นะคะ รูปกดกระดิ่งถ้าเพื่อนๆอยากให้เรามาแชร์ความรู้ DIY แบบนี้ กดคลิก
กดไลค์ กด แชร์กดซับสไครบ์
A Care My พาเที่ยว แล้วจะมาเจอกับความสนุก หรือร่วมคิดโดยเราไม่ต้องซื้อให้แพงสำหรับวันนี้ A Care ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม A Care ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ A Care ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย